ฟังที่ชอบเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องลึกลับ เรื่องผี น่าจะต้องรู้จักถนนสาย สี่สิบสี่ Southern Seaboard กันดีนะครับ มันเป็นถนนที่เชื่อมยาวจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีถึงจังหวัดกระบี่และพังงา ยาวเป็นร้อยกิโล ต้องใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ที่ถนนเส้นนี้น่าจะเป็นที่รู้จักก็เพราะว่ามันมีตำนานเรื่องผีอยู่เยอะมากครับ หลายคนบอกกันว่าเวลาที่ต้องสัญจรผ่านถนนเส้นนี้ก็มักจะเจอกับเรื่องแปลกๆกันซะเยอะ เช่นเดียวกับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ครับ มันเป็นเรื่องของคุณเอก ซึ่งคุณเอกเนี่ยเขาทำงานเป็นหน่วยกู้ภัยที่อยู่ในพื้นที่ของถนนสาย สี่สิบสี่ ครับ ตัวเขาบอกว่าการที่ต้องทำงานแบบนี้เขาก็มักจะเจอกับเรื่องแปลกๆอยู่บ่อยๆ แต่สำหรับครั้งนี้ครับ สิ่งที่เขาได้เจอมันเป็นเรื่องที่เขาต้องจำฝังใจไปตลอดชีวิต ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันครับ กับเรื่องถนนสาย สี่สิบสี่ เส้นนี้ผีดุ คุณเอกเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่ภาคใต้ครับ เขาทำงานอยู่ตรงนี้มาเป็นเวลากว่า สิบเอ็ด ปี เรื่องที่จะเล่านะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของเขาเอง ในตอนที่คุณเอกต้องเข้าเวรกลางคืน มันเป็นช่วงเวลาประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ในคืนนั้นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่า สภาพอากาศโดยรวมในช่วงหัวค่ำก็มีฝนตกลงมาหนักอยู่พักใหญ่ก่อนจะซาลงในช่วงดึก ถนนสาย สี่สิบสี่ เส้นนี้ คุณเอกเขาบอกว่าเขาวิ่งมาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบครับ คนที่นี่รู้กันดีว่ามันเป็นถนนเส้นตรงยาว มีทั้งหมดสี่เลน สองข้างทางโดยส่วนมากแล้วก็เป็นที่โล่งสลับกับพุ่มไม้ เส้นนี้รถสัญจรไปมาก็มีอยู่น้อยครับ โดยเฉพาะช่วงดึกๆ ยิ่งแทบไม่เห็นรถเลย มองไปไกลแค่ไหนก็เห็นแต่ความว่างเปล่า เวลาขับกลางคืน คุณเอกเขาก็ชินกับสภาพแบบนี้ครับ เพราะว่าอยู่ที่นี่มานาน ไม่มีอะไรน่ากลัว ถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุ หรือมีคนขับรถหลับในหลุดข้างทาง ก็มักไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องกังวล ในคืนนั้นเวลาประมาณห้าทุ่ม ศูนย์วิทยุแจ้งเหตุเข้ามาว่ามีรถเสียอยู่ริมถนนสาย สี่สิบสี่ ช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ด ขอให้คุณเอกเข้าไปตรวจสอบ คุณเอกเขาก็ตอบรับงานทันทีนะครับ แล้วก็ขับรถออกไปคนเดียว เพราะว่างานแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเข้าไปช่วยเข้าไปซ่อม เพราะว่างานแบบนี้ครับ ปกติแล้วมักจะมีการตรวจสอบเบื้องต้นก่อน หากไม่ได้มีรายงานว่ามีคนเจ็บ หรือต้องใช้ทีมงานหลายคน ก็สามารถที่จะออกไปคนเดียวได้ ระหว่างที่คุณเอกขับรถไป แล้วก็ใกล้จะถึงนะครับ จุดที่ได้มีการรับแจ้ง อีกประมาณ สอง กิโลเมตร ช่วงนี้บรรยากาศรอบตัวมันเงียบกว่าปกติ เพราะโดยปกติแล้วคุณเอกมักจะชินกับเสียงจิ้งหรีด เสียงกบ เสียงแมลงกลางคืนที่ดังอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งครับตอนนี้เขารู้สึกว่าความรู้สึกในห้องโดยสารมันเริ่มอึดอัดแปลกๆ เขาหายใจได้ไม่ทั่วปอดครับ ตอนนั้นแอร์บนรถก็ยังทำงานปกติ ในบางช่วงคุณเอกรู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรมาบีบกดบริเวณบ่ากับต้นคอเบาๆ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ถึงขั้นให้ต้องตกใจ เพราะในงานกู้ภัยที่เขาทำครับ เขาก็บอกว่าเขามักจะพบกับเรื่องราวแปลกๆอยู่บ่อยๆ เมื่อขับเข้าใกล้ประมาณกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ด ไฟหน้ารถของคุณเอกก็เริ่มจับเห็น ไฟกระพริบของรถคันที่จอดเสียอยู่ตรงตำแหน่งที่ได้รับแจ้ง ไฟฉุกเฉินของรถคันนั้นกระพริบช้ากว่าปกติ คล้ายกับว่ารถคันนั้นแบตเตอรี่กำลังอ่อนลงเรื่อยๆ คุณเอกได้เอารถฉุกเฉินไปจอดในระยะปลอดภัย ดับเครื่อง หยิบไฟฉายกับวิทยุลงไป และทำการตรวจสอบสภาพรถรอบคัน เขาเดินเข้าไปหารถเก๋งคันนั้นในระยะประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรครับ ในตอนนั้นไม่มีเสียงอะไรบริเวณรอบๆรถ สภาพรถก็ไม่มีร่องรอยของการชน ไม่มีเศษชิ้นส่วนใดตกหล่น ไม่มีคราบน้ำมันหรือรอยเบรกบนพื้นถนน ทุกอย่างดูปกติ รถจอดชิดขอบถนนดี ไม่มีอันตรายกับผู้ใช้เส้นทางคนอื่น เมื่อคุณเอกเขาใช้ไฟฉายส่องผ่านกระจกด้านข้างคนขับเข้าไปในห้องโดยสาร เบาะฝั่งคนขับว่างเปล่า แต่สิ่งที่เห็นคือบนเบาะฝั่งข้างคนนั่งข้างหน้า มีสิ่งที่ดูเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งนั่งขดตัวอยู่ครับ เธอคนนั้นนั่งก้มตัวเอนไปด้านหลังเล็กน้อย รูปทรงคล้ายกับคนกอดเข่าตัวเอง ศีรษะก้มต่ำ ผมยาวปลกหน้า มองไม่เห็นหน้าได้ชัดเจน ชุดที่ใส่ก็ดูเหมือนชุดปกติครับ เสื้อยืดแขนยาว กางเกงขายาวธรรมดา ไม่ได้มีอะไรผิดสังเกตในแวบแรก ในมุมมองของคุณเอกในตอนนั้น สิ่งแรกที่คิดก็คือ คนข้างในอาจจะหมดแรงจากการรอความช่วยเหลือ หรืองีบหลับพักระหว่างที่รอตัวคุณเอกมาถึง เพราะสภาพคนขับที่ต้องจอดรถเสียกลางคืนในเส้นแบบนี้ เขาก็มักจะเจอบ่อย คุณเอกลองเคาะกระจกไปเบาๆครับ แล้วเรียกด้วยเสียงปกติหลายครั้ง น้องครับ หน่วยกู้ภัยมาช่วยนะครับ ได้ยินไหมครับ แต่ไม่มีการตอบสนองจากคนที่นั่งภายใน ไม่มีการขยับตัวแม้แต่น้อย ศีรษะยังคงก้มต่ำอยู่ในท่าเดิม หลังจากที่ยืนสังเกตการอยู่พักหนึ่ง คุณเอกครับ เริ่มขยับไฟฉาย ส่องตรวจสอบตำแหน่งอื่นเพิ่มเติม เขาก้มส่องดูพื้นที่ภายในห้องโดยสาร บริเวณที่ว่างหน้าเบาะของทั้งสองฝั่ง ปรากฏว่าสิ่งที่คุณเอกเห็นทำให้เขาถึงกับช็อกครับ ตอนที่ส่องไปเพื่อจะดูใต้คอนโซลล่าง บริเวณที่นั่งของผู้หญิงคนนั้นที่กำลังนั่งขดตัวอยู่ เขาสาดไฟฉายขึ้นมาถึงบริเวณช่วงเท้าของผู้หญิง ปรากฏว่าเธอไม่มีเท้าครับ ไม่มีเท้าหรืออวัยวะใดๆ โผล่ออกมาจากตำแหน่งที่นั่งของเธอ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ถ้ามีคนนั่งกอดเข่าอยู่บนเบาะจริงๆ พื้นที่วางขาควรต้องเห็นส่วนขาหรือปลายเท้าโผล่มาอย่างน้อยส่วนใดก็ส่วนหนึ่ง ในตอนนั้นต้องบอกว่าคุณเอกเขาไม่คิดถึงเรื่องผีครับแต่คิดว่าผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างในอาจจะเป็นผู้พิการ เขาจึงได้มีการถอยห่างออกมาอีกประมาณ สามถึงสี่ ก้าวเพื่อที่จะเปลี่ยนมุมมองส่องจากด้านหน้าเผื่อว่าตัวเขานั้นอาจจะตาลายหรือเห็นมุมสะท้อนของกระจกที่ทำให้มองไม่เห็นเท้าของเธอแต่ในขณะที่เขากำลังส่องไฟและสังเกตบริเวณเท้าเธออยู่นั่นเองมันเริ่มมีเสียงหัวเราะเล็กๆเบาๆดังขึ้นครับ ตัวของผู้หญิงคนนั้นเริ่มขยับตัวพอเขาเงยหน้าและยกไฟฉายขึ้นไป เพื่อจะมองให้เห็นผู้หญิงทั้งตัวอีกครั้งหนึ่ง ภาพที่คุณเอกเห็นคือตอนนี้เธอเงยหน้าขึ้นมาแต่ปากเธอห้อยครับ คล้ายกับว่ากามของเธอนั้นหลุดออกลิ้นเธอห้อยตรงเตงสายไปสายมาภาพที่เห็นเป็นอะไรที่น่าสยดสยองมากคุณเอกล้มลงกับพื้นหน้ารถครับใจเต้นแรงเหมือนวิ่งสี่คูณร้อยมา เขาตั้งสติอยู่สักครู่หนึ่งและก็ทำการลุกขึ้นยืนจำใจมองไปในรถอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาคิดไปในทางที่ดีครับว่าบางทีผู้หญิงคนนั้นเธออาจจะได้รับบาดเจ็บและต้องเร่งทำการช่วยเหลือโดยด่วน แต่พอคุณเอกลุกขึ้นมาครับ เขาได้ส่องไฟไปในรถอีกครั้งหนึ่งในเวลาไม่ถึงครึ่งนาที ตอนนี้ภายในรถว่างเปล่า ทั้งสองฝั่งไม่มีคนไม่มีร่องรอยของอะไรเหมือนภาพทุกอย่างเมื่อสักครู่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง คุณเอกยืนเงียบมองไปในรถคันนั้นอยู่พักหนึ่งไม่มีเสียงไม่มีแสงไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆรอบข้างนอกเสียจากแสงไฟฉายที่อยู่ในมือและแสงไฟของถนนที่กระพริบติดติดดับดับๆอยู่ห่างออกไประหว่างที่กำลังยืนนิ่งและคิดวางแผนอยู่นั่นเองจังหวะนั้นครับมันเกิดเสียงเคาะเบาๆมาจากด้านหลังรถฉุกเฉินของคุณเอก ลักษณะเสียงมันคล้ายกับเสียงก้อนกรวดเล็กๆกระเด็นมาโดนตัวรถไม่ดังชัดเจนแต่ก็ได้ยินชัดพอที่จะรู้ว่ามันมาจากด้านหลังบริเวณท้ายรถฝั่งซ้ายตรงกับตำแหน่งพุ่มหญ้าที่อยู่ริมถนน คุณเอกยกไฟฉายขึ้นส่องต่ำไปบริเวณพุ่มหญ้านั้นอย่างช้าๆกวาดไฟวนไปเรื่อยๆเป็นวงกลมรอบตัวแต่ไม่พบสิ่งผิดปกติครับ ไม่มีสัตว์ไม่มีเงาคนไม่มีร่องรอยการขยับของพุ่มไม้หรือร่องรอยการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต เขายืนนิ่งต่ออีกสักพักใหญ่สัญชาตญาณในงานกู้ภัยเริ่มเตือนในใจว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เริ่มมีความผิดปกติชัดเจนมากขึ้นมากกว่าคำว่ารถเสียปกติแล้ว ระหว่างที่ตัวคุณเอกนะครับเขากำลังคิดว่าจะเดินอ้อมไปเช็คฝั่งตรงข้ามของรถ เสียงจากวิทยุก็ส่งเข้ามาในเวลาเกือบๆเที่ยงคืนพอดี เสียงในวิทยุแจ้งข้อมูลใหม่สั้นๆครับว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้แจ้งเหตุเข้ามาเมื่อตอนต้นนั้นเป็นเบอร์ว่างไม่มีผู้ใช้งานทางศูนย์ได้มีการโทรกลับไปเพื่อที่จะขอข้อมูลก็ติดเป็นสัญญาณตอบว่าเบอร์นี้ยังไม่ได้เปิดใช้บริการ คุณเอกรับสัญญาณตอบกลับศูนย์ไปสั้นๆครับแต่หลังจากได้ยินข้อมูลตรงนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าใจไม่อยู่กับตัวแล้วครับเพราะต่อให้เบอร์นั้นจะเป็นเบอร์ที่มีเจ้าของจริงๆแต่ตัวคุณเอกก็เพิ่งจะนึกขึ้นมาได้ว่าไม่มีใครสามารถโทรไปแจ้งได้จากจุดนี้อย่างแน่นอนเพราะพื้นที่ที่ยืนอยู่ตอนนี้มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ครับ คุณเอกเริ่มพิจารณาว่าตอนนี้เขาควรยุติการสำรวจในจุดนี้ก่อนชั่วคราวเพื่อกลับไปรายงานผลการตรวจสอบเบื้องต้นเพราะในขณะนั้นไม่มีความจำเป็นที่ตัวคุณเอกจะต้องเข้าไปเสี่ยงตรวจสอบให้มากกว่านี้โดยลำพังเมื่อความผิดปกติมันเริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆคุณเอกเร่งก้าวฝีเท้าตัวเองเดินกลับขึ้นรถช้าๆครับพร้อมยกไฟฉายส่องกวาดรอบตัวไปตลอดทางจนถึงตัวรถ เปิดประตูขึ้นไปในห้องโดยสารแล้วปิดประตูแน่นเตรียมสตาร์ทเครื่องเพื่อที่จะเคลื่อนรถออกจากพื้นที่โดยทันที หลังจากขึ้นรถตั้งสติอยู่สักครู่หนึ่งเขาก็ค่อยๆขับออกจากจุดที่รถจอดอยู่เพื่อที่จะเดินทางกลับศูนย์ครับ ในระหว่างขับไปช่วงแรกก็ไม่ได้มีสิ่งผิดปกติอะไรครับ ถนนยังคงเงียบโล่งว่างไม่มีรถคันอื่นสวนมาแสงไฟบนถนนยังทำงานได้ในบางช่วงมีติดดับสลับกันไปตามสภาพเดิมที่คุ้นเคยบนถนนเส้นนี้ หลังขับมาได้ไม่ถึงสองนาทีครับในระยะไกลด้านหน้าสายตาของคุณเอกเริ่มสังเกตเห็นจุดแสงไฟแวววาวหลายจุดรวมตัวกันเคลื่อนตัวเข้ามาทางฝั่งขวามือของถนน แสงไฟนั้นไม่ใช่ไฟหน้ารถยนต์ธรรมดาแต่เป็นแสงไฟสีสันหลากสีเหมือนหลอดไฟตกแต่งตามศาลพระภูมิครับ มันกระพริบวูบวาบหลายสีสลับกันเป็นจังหวะ ชัดเจนว่านั่นน่าจะเป็นไฟแต่งรถประเภทที่ตกแต่งเอง พอแสงเข้ามาใกล้มากขึ้นจึงเห็นตัวรถชัด มันเป็นรถสามล้อพ่วงข้างแบบเก่าที่ชาวบ้านแถบนี้มักใช้บรรทุกของครับ ตัวรถพ่วงถูกตกแต่งด้วยไฟหลอดเล็กๆทั้งคันเรียงตั้งแต่หัวรถไปถึงท้ายพ่วงข้าง ไฟสีแดงส้มเหลืองกระพริบสลับกันเหมือนศาลพระภูมิเคลื่อนที่เห็นจากระยะไกลในบรรยากาศว่างเปล่า มันเด่นและผิดแปลกกว่าปกติอย่างมากโดยเฉพาะกลางดึกบนถนนเส้นนี้ ตอนแรกคุณเอกก็บอกว่าเขายังไม่ได้กังวลอะไรครับคิดว่าอาจจะเป็นชาวบ้านขับกลับจากทำงานที่ไหนสักแห่งเพราะเคยเห็นชาวบ้านแถวนี้ก็ทำรถแบบนี้กันอยู่บ้าง แต่เมื่อระยะระหว่างรถฉุกเฉินของคุณเอกกับรถพ่วงคันนั้นเหลือประมาณยี่สิบเมตร พฤติกรรมของรถพ่วงก็เปลี่ยนไปอย่างทันทีครับ ตัวรถพ่วงที่ตอนแรกขับเข้ามาเรื่อยๆ เอื่อยๆ กลับเร่งความเร็วขึ้นทันทีเมื่อเข้ามาในระยะสายตากับรถของคุณเอก ราวกับว่าคนขับพยายามที่จะเลี่ยงไม่ให้เรามองเห็นตัวมันในระยะใกล้ได้ รถพ่วงคันนั้นเร่งความเร็วขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ เพราะเท่าที่ทราบนะครับ รถสามล้อพ่วงข้างปกติไม่สามารถทำความเร็วในช่วงสั้นๆได้เร็วขนาดนี้ ทันใดนั้นเอง คนขับคนนั้นครับ เขาขับรถพุ่งผ่านหน้ารถของคุณเอกไป ก่อนที่จะเบี่ยงซ้ายพุ่งออกข้างถนน หายเข้าไปในแนวพุ่มไม้ข้างทางด้วยความเร็วสูง โดยไม่มีการชะลอ ล้อหลังพ่วงกระแทกกับขอบถนนฝั่งไหลทางจนเกิดเสียงดังอย่างหนัก ก่อนที่ทั้งคันจะหายเข้าแนวป่าต่ำไปในความมืดข้างทาง สถานการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นรวดเร็วภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ วินาทีครับ ความรู้สึกในตอนนั้นเปลี่ยนจากความแปลกใจเป็นความรู้สึกกดดันในทันที เพราะพฤติกรรมการขับแบบนี้คุณเอกสันนิษฐานว่าเบื้องต้นคนขับอาจมีอาการเมาเพราะตกกลางคืนแบบนี้คนแถวนี้ไม่มีใครขับรถเล่นแบบเสี่ยงตายขนาดนั้นแน่นอน คุณเอกเขาตัดสินใจครับจอดรถตรงไหล่ทางทันทีกดไฟฉุกเฉินเอาไว้แล้วหยิบวิทยุลงจากรถอีกครั้ง เขารีบเดินเข้าไปสำรวจในแนวพุ่มไม้ตรงจุดที่รถพ่วงตกลงไปในระยะห่างประมาณ สิบห้า เมตรจากขอบถนน บริเวณนี้เป็นพุ่มไม้เตี้ยสลับกับแอ่งน้ำขังตื้นๆ บริเวณแนวหญ้าพื้นที่ด้านล่างถูกรถพ่วงบดจนเป็นรอยชัดลากยาวเข้าไปในแนวพุ่ม คุณเอกค่อยๆก้าวเดินตามร่องรอยเข้าไปโดยไฟฉายก็ยังคงเปิดอยู่และก็มีการส่องเข้าไปด้านหน้าเมื่อเข้าไปถึงระยะประมาณ ยี่สิบ เมตรในแนวพุ่มที่รถพ่วงควรจะต้องจอดอยู่คุณเอกกลับไม่พบตัวรถสามล้อพ่วงคันนั้นครับ พื้นที่กลางทุ่งตรงนั้นว่างเปล่า รอยยางลากเข้ามาสุดแค่ตรงนี้แล้วก็หายไปไม่มีรถไม่มีอะไรตกหล่นแม้แต่นิดเดียว ทั่วทั้งบริเวณว่างเปล่าไปทั้งพื้นที่มีแต่แนวหญ้าเตี้ยๆเต็มทุ่ง คุณเอกเริ่มรับรู้ได้ชัดเจนว่าทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้มันเกินความปกติไปไกลแล้วและสิ่งที่คุณเอกกำลังเห็นอยู่นั้นคงไม่ใช่สิ่งที่มีตัวตนอย่างที่คุณเอกเห็นแล้วก็ได้ เขารีบขึ้นรถและขับออกจากพื้นที่ตรงนั้นเพื่อที่จะกลับศูนย์โดยทันทีและก็ไม่หยุดอีกเลยตลอดเส้นทางที่ขับกลับครับ จนกระทั่งถึงศูนย์เวลาประมาณตีหนึ่งเศษก็ได้มีการรายงานเหตุการณ์ทั้งหมดตามที่เกิดขึ้นให้กับหัวหน้ากะและก็ทีมงานฟังโดยละเอียด หลังจากที่ได้มีการเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดจบครับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานร่วมกันก็ได้มีการเล่าเสริมขึ้นมาว่า เมื่อประมาณสามปีก่อนช่วงกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดจุดเดียวกับที่คุณเอกไปเจอเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจริง ผู้เสียชีวิตเป็นชายสูงอายุคนหนึ่งครับ ขับรถสามล้อพ่วงข้าง ดัดแปลง ซึ่งตรงกับที่คุณเอกเห็นมาทุกอย่าง ในวันเกิดเหตุฝนตกหนักกลางดึก คุณลุงขับรถหลุดออกไปข้างทาง ตายคาที่ในรถแบบไม่มีใครเห็น จนถึงเช้าก่อนจะมีคนมาเจอร่าง ตามข้อมูลของชาวบ้านนะครับก็บอกว่าผู้เสียชีวิตในอุบัติเหตุนั้นเป็นคนที่มีนิสัยดื่มเหล้าหนักเป็นประจำ ชอบขับรถออกมาซื้อเหล้าดึกๆ ตามร้านค้าของชุมชน คาดว่าคืนนั้นแกอาจจะมีดื่มเล็กน้อย ก่อนที่จะขับรถพ่วงของแกกลับบ้านไป แต่ดันเกิดเหตุการณ์รถพ่วงเสียหลักพุ่งลงไปตายข้างทาง ตรงทางลึกบริเวณเดียวกับที่คุณเอกไปพบเจอ ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ คนในพื้นที่บางกลุ่มก็บอกตรงกันว่า หลังเกิดเหตุไม่นานนัก มักมีคนขับรถกลางคืน พบเจอกับรถพ่วงสามล้อข้างแต่งไฟ แบบเดียวกับที่คุณเอกเห็น ขับสวนไปบ้าง บางคนก็เห็นว่าขับช้าๆ คล้ายกับว่ากำลังจะเลี้ยวเข้าข้างทาง แล้วก็หายวับไป บางคนก็เห็นเป็นไฟกระพริบอยู่ไกลๆ รวมถึงชาวบ้านบางคนนะครับก็บอกว่าระยะหลังไม่ใช่เห็นแค่รถสามล้อพ่วงเท่านั้น บางคนขับผ่านก็เห็นผู้หญิงนั่งก้มหน้าอยู่ในรถบ้าง บางคืนก็เจอเป็นชายแก่นั่งก้มหน้าอยู่ก็มี บางคนเห็นคนโบกรถข้างทางกลางคืน แต่พอขับเข้าไปใกล้ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น อีกเคสที่ฟังและน่าขนลุกที่สุดก็คือ มีคนเจอพระภิกษุครับ พระภิกษุเดินอยู่ข้างทางกลางดึก ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งตีสอง ยืนถือกลดอยู่เงียบๆ เดินขนานไปกับถนนฝั่งเกาะกลาง ทั้งที่ในบริเวณดังกล่าวไม่มีวัด ไม่มีสำนักปฏิบัติธรรมในรัศมีหลายสิบกิโลเมตร พอคนเล่าขับย้อนกลับไปดูอีกรอบ ก็พบว่าบริเวณดังกล่าวกลับว่างเปล่า ไม่มีพระรูปไหนเดินอยู่ในบริเวณ เรื่องลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยครับ โดยเฉพาะในช่วงดึก และมีการวนเวียนกันไปในแต่ละจุด ไม่ได้เกิดทุกคืน แต่ก็ไม่ได้เกิดกับใครง่ายๆ ส่วนมากคนในพื้นที่ต่างเรียนรู้กันเองครับว่า ถ้าขับผ่านไปเจออะไรที่ผิดธรรมชาติ สิ่งที่ควรทำที่สุดก็คือ ขับออกไปเงียบๆ เหมือนไม่เห็นอะไร ไม่ต้องจอด ไม่ต้องย้อนกลับไปดู คุณเอกเขาทิ้งท้ายไว้ครับว่า แม้ตัวของเขาเนี่ยจะทำอาชีพกู้ภัย เจออะไรมาก็มาก แต่เหตุการณ์ที่เจอในคืนนั้นมันแตกต่างออกไป เรียกว่ามันเป็นการเห็นผีเต็มๆของเขาครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิต เพราะหลังจากเหตุการณ์นั้นครับ คุณเอกก็ไม่ได้เจอกับเหตุการณ์อะไรแปลกๆอีกเลย จนบางทีก็รู้สึกงงว่าเวลาที่คนเจอผีหรือเจออะไรแปลกๆบนถนนเส้นนี้ อาจเป็นเพราะว่ามันเป็นการสุ่มดวง หรือเป็นเพราะตอนนั้นเราอาจจะดวงตกหรือเปล่า และนี่นะครับก็คือเรื่องเล่าของคุณเอก เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ได้มีการไปประสบพบเจอกับสิ่งที่ยากจะอธิบายบนถนนสาย สี่สิบสี่ Southern Seaboard ซึ่งเป็นเส้นทางที่ถูกพูดถึงเรื่องของความเฮี้ยน ความเงียบ ความเปลี่ยว และก็นับว่าเรื่องของคุณเอกนะครับเป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องนึงจากถนนสาย สี่สิบสี่ ที่ต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยเรื่องเล่าจากถนนเส้นนี้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะมีคนเนี่ยมาเจอเรื่องแปลกๆบนถนนเส้นนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการมาแชร์เรื่องราวกันเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทางพันทิป เรียกว่ามีเจอกันบ่อยจนถนนเส้นนี้เนี่ยถูกตั้งว่าเป็นถนนผีดุนะครับ คุณผู้ฟังนะครับใครที่เคยขับลงใต้และได้ผ่านถนนเส้นนี้เคยเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆไหมครับสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สำหรับรายการผีเล่าเรื่องใน อี พี หน้าผมอัพคลิปทุกวันเวลา ยี่สิบนาฬิกาสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอให้เจอผีทุกคนครับ